พี่กุยครับ
ครับผม
ดาร์วิน นูนเยส นัดที่ผ่านมาซัดแฮตทริก
แฮตทริกเลย
ต่อยใส่สโต๊กเข้าไป
ใช่
พี่กุยมองว่าเก็บเออหรือว่าขายดีครับพี่
ก่อนจะเข้าสู่ซีซั่นนี้พี่ค่อนข้างมั่นใจว่าดาวินไม่ได้อยู่ในแผน
อ๋อ
ของอาร์เนอร์สล็อต
อืม
นะจากปีหนึ่งที่ทำงานมาแล้วก็
ก็ที่เห็นมานั่นแหละ
โอกาสในการใช้งานเขาในช่วงหลังๆอะไรแบบนี้แล้วก็ความมั่นใจของดาวินก็ดูจะหดหายไปเยอะ
อ่า ครับ อืม
อ่าโดยความเชื่อส่วนตัวเนี่ยคิดว่าเขาไม่น่าจะอยู่ในแผนแต่ทีนี้
อ่า
ชีวิตเนี่ยบางทีมันก็มีอะไรที่มันพลิกผันนะมันมีเรื่องไม่คาดคิดเกิดขึ้น striker หรือว่าตัวจบสกอร์กองหน้าเบอร์เก้าของลิเวอร์พูลเนี่ย
อืม อืม ครับ ครับ
นะก็มันก็จะมีสองคนก็คือโชต้ากับดาวินที่ไปเล่นตรงนั้น
อา นอา อา
คนอื่นเล่นได้ไหมก็มี
อา
มีขยับดีอาร์สไปเล่นแต่ว่ามันก็เป็นแผนสองแต่ว่าหลักๆกองหน้าเนี่ยที่จะยืนตรงนั้นมันจะมีสองคนแผนเดิมเนี่ยพี่ยังเชื่อว่า
ครับ อือฮึ อืม
ดาวินจะเป็นคนไปแล้วจะมีกองหน้าคนใหม่เข้ามา
อา อะฮะ
ก็จะมาแย่งกับโชต้าทีนี้พอโชต้าไม่อยู่เนี่ยกองหน้ามันจะเหลือคนเดียวเพราะฉะนั้นตอนนี้ที่ลิเวอร์พูลมีข่าวว่าโอเคได้เอกิติเก้มากองหน้ามันกลับมาเติมเป็นสอง
อา ๆ ๆ อืม ครับ อา
ทีนี้เดิมเนี่ยเอกิติเก้มาเนี่ยเขาน่าจะมาแทนดาวินถูกไหม
อืม
เพื่อมาเล่นแข่งกับโชต้า
โจต้า อา
ทีนี้พอโชต้าไม่อยู่เอกิติเก้มามันกลายเป็นสองเท่าเดิมละ
อืม มันก็ ก็พอดี
ในมุมในมุมพี่ก็มองว่าถ้าเท่านี้ ก็อยู่ได้หมายถึงว่าก็ด้วยชุดนี้ได้เอกิติเก้เล่นเบอร์สิบได้เบอร์เก้าได้
อา อือ ๆ ๆ ๆ อา
ดาวินก็เป็น striker เลยแล้วก็ดูจากแนวโน้มในการในการเล่นอุ่นเครื่องก็ถือว่าทำได้ดีต้องมีดาวินคาไว้อย่างน้อยๆกองหน้าตัวกองหน้าในทีมสองคนเนี่ยมันต้องมีตัวเก่าสักคนหนึ่ง
อะฮะ อา อา
คือถ้าเป็นตัวใหม่สองคนเลยไม่ลงล็อกละมันอันตราย
อา ๆๆปั้นทีเดียวสองคนงี้
อ่าและอีกอย่างหนึ่งก็คือลิเวอร์พูลก็มีการปรับมีฟลอเรียนเวียสเข้ามาเนี่ย
อา
เขาจะมองว่าอาจจะเป็นประโยชน์กับดาวินก็ได้
อืม
อะไรแบบนี้แต่นี้ก็ต้องรอดูต่อไปว่าดาวินอาจจะถูก
อืม
ปล่อยไหมเป็นไปได้ไหมเพราะดาวินเองอย่าลืมว่ามันปีฟุตบอลโลกต้องคิดถึงโอกาสในการเล่นฟุตบอลโลกของเขาใช่ไหม
อืม ใช่ ถ้า ลงนัดพัก ห้า นัด หายไปอีก หกนัด
อ่า
อืม กว่าจะได้ลงอีก
ใช่ถ้ามันเป็นอย่างฤดูกาลที่แล้วล่ะมันจะเป็นยังไงใช่แล้วก็ดาวินเนี่ยสามปีที่ผ่านมาเนี่ยพอลงสนามเกมจริงเนี่ยเขาทำได้ไม่สม่ำเสมอพอใช้คำว่าไม่สม่ำเสมอพอแต่ว่าสามปีที่ผ่านมามันอาจจะมองเห็นบางอย่าง
อา อืม ไม่เซา อืม ครับ
แล้วก็ต้องคาดเดาอีกว่าสโมสรวางมองยังไง
อืม อืม
มุมของตัวพี่เองกับมุมที่พี่อ่านใจสโมสรนะยังอยากเห็นเขาอยู่ต่ออีกสักปีนึงนะ
อืม อือ ๆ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 
อ่าเอาตรงนี้ก่อน
ครับ
อ่ามุมของตัวเองแต่ว่าในมุมของสโมสรพี่อ่านว่า
อืม
ไม่แน่มันอาจจะมี การขยับขยายอีก
อืม
ด้วยด้วยโอกาสของตัวนักเตะเองแล้วเขาอาจจะไปแล้วก็นักเตะไอทีมอาจจะดึงนักเตะใหม่กองหน้าเข้ามาเป็นกองหน้าตัวใหม่สองคนเลยก็ก็เป็นไปได้
อืม อืม ครับ ครับ แล้วคุณล่ะครับ แฟนหงส์แดงใน PPTV Sports คิดว่า ดาร์วิน นูนเญซ กองหน้าของเราจะอยู่ต่อไหม ลองเดาใจบอร์ดบริหารดู ฟังจากพี่กุยแล้ว คอมเมนต์บอกกันตรงนี้เลย